สวัสดีค่ะไกด์แพทพาเที่ยวตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ทุกวันเสาร์แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีไม่ได้มีแค่ผ้าไหมอย่างเดียว มีสินค้าที่เป็นชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดสุรินทร์ด้วยก็คือเป็นเอ่อ เกี่ยวกับเรื่องของงาช้างนะคะเป็นช้างที่ล้มแล้วนะคะ มาจากท่าตูมมาขายถึงที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์ให้คุณผู้ชมได้ซื้อได้จับต้องนะคะ อยู่หัวมุมเลยหาไม่ยากก็มาซื้อมาช็อปมาจับมาต้องนะคะนี่คือตะขอช้างที่เขาไว้บังคับช้างนะคะ อ่าสนใจก็มาดูมาแล แล้วก็มีประเกือมนะคะ ตอนนี้จะมีงานนุ่งผ้าไหมใส่ประเกือมที่บ้านขวาวศรีนรินทร์นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นผ้า ไหมเสร็จแล้วเราก็มาใส่ประเกือมประเกือมจะมีมูลค่าสูงเพราะว่าทำจากเงินแท้ แล้วก็ ทำจากมือจึงค่อนข้างราคาถูกแพงกว่าเรซินนะคะ นี่นะคะเขากำลังขายอยู่เราก็จะไม่รบกวนเขานะคะ เราก็จะมาทางนี้นะให้คุณผู้ชมเห็น นี่นะคะ นี่ค่ะ สวยงาม สวยงามแบบนี้นะคะ นี่เขาก็ชั่งเป็นกิโลเอ้ยชั่งเป็นชั่งเป็นขีด นะคะ อันนี้เราก็มาดูนอกจากนั้นก็จะมีบรรยากาศของตลาดนัดผ้าไหมทุกวันเสาร์หกโมงถึงเที่ยงนะคะ อ่าเดี๋ยวแกพาชมนี่จะเป็นบรรยากาศรวมๆนะคะ นี่นะคะอ่าพาเดินพาเดินพาเดิน พาเดินพาเดิน ร้านนี้นะคะ นุ่งประเกือมใส่ผ้าไหมที่บ้านของชินรินมีมีงาน สามสี่ วันวันนี้จบแล้วใช่ไหมคะ ได้ได้ไปเดินได้ขายในบูธไหมคะ ที่งานไหมคะเขามีให้ขายในบูธไหมคะ ที่ประเกือมที่บ้านขวาวเขามีไหม มีเนาะตอนนี้จบแล้วใช่ไหม
วันนี้วันสุดท้ายนะ
วันนี้วันนี้หมดกลางวันแล้วใช่ไหมคะ กลางวันไม่กลางคืนไม่มีแล้วเนาะ
มีมีมีค่ะตอนคืนมี
มีไหม
วันนี้จะมี
มีอะไรคะ
มีลิเกกล้วยหอมเนาะ
อ๋อมีลิเกกล้วยหอมเนาะ
แล้วก็มี
ที่หน้าว่าการอำเภอศรีขอเอ้ยขวาวศรีนรินทร์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
จัดสามวันมหรสพทั้งสามวันเลยเมื่อเมื่อคืนนี่ที่ดาประเกือม
มรสพทั้งสามวันเลยเนาะ ค่ะที่ดาวประเกือมนะคะ สวยๆแบบนี้มาดูกันได้ นะคะ ราคาจับต้องได้เพราะว่าเป็นงานฝีมือ ทำด้วยมือทำด้วยใจกว่าจะได้นะคะนี่ค่ะนุ่งประเกือมสวมใส่ยี่นุ่งประเกือม
นุ่งผ้าใหม่
ใส่ผ้าไหม แล้วก็สวมใส่ประเกือมแบบนี้นะคะ สวยงาม นี่นะคะอ่ะ แล้วก็มาดูร้านนี้ต่อนะคะ ร้านนี้จะเป็นผ้าถุงสำเร็จที่ตัดสำเร็จพร้อมใส่ น่าเห็นไหมคะ ผืนนี้เอวเท่าไหร่คะพี่พิมพ์ เอวเท่าไหร่ เอวยี่สิบหก หมายถึงว่าเป็นเอวแล้วใช่ไหม
เป็น free size อ่ะ
อ๋อเป็นตะขอก็คือใส่ได้หมดตั้งแต่ยี่สิบหก สามสิบสองนะคะอ่าถ้าสนใจทักทายไกด์แพทได้เพราะพี่พิมพ์อยู่ในเมืองอยู่ใกล้บ้านไปไกด์แพทถ้าสนใจทำจากผ้าไหมลายอัมปรมสองตะกอ แล้วก็เอาเจือยมาตัดเป็นข้างหน้านะคะเป็นผ้าถุงป้าย ตัวนี้ก็จะเป็นกางเกงตัวนี้เป็นกางเกงเอวสำเร็จแล้วใช่ไหมคะคือตัดสำเร็จแล้วคือเอวประมาณเท่าไหร่ ยี่สิบแปดคุณผู้ชมมีใครเอวยี่สิบแปดไหม ขนาดไกด์แพทยังไม่ใช่ยี่สิบแปดเลยแล้วคุณย่าคุณยายจะใช้ยี่สิบแปดไหมเนี่ยนะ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  นี่นะคะนี่ก็จะเป็นผ้าไหมทอยกดอกลายโฮลแล้วก็เชิงช้างแล้วก็มาตัดเป็นหน้านางทุ่ง นุ่งสำเร็จนะคะ นะคะเป็นตัดสำเร็จนะคะถ้าสนใจตัวนี้เป็นแบบป้าย นะคะป้ายสนใจทักถามถ่ายมาจะติดต่อให้ได้เพราะว่าบ้านไกด์แพทอยู่ใกล้กับพี่เขาเวลาเขากลับบ้านไปไกด์แพทเป็นคนในเมืองนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นอกเท่าไหร่คะสีส้มเนี้ยค่ะ สีส้มเป็นอกเท่าไหร่จ๊ะ ตัวนี้สีส้มแล้วก็อันนี้สีเนี้ยอกอก อกจะเริ่มต้นที่สามสิบ สี่จนถึงสี่สิบ นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณผู้ชมมีอกมาตรฐานสามารถสั่งได้ว่าสีส้มตั้งแต่อกสามสิบสองถึงสี่สิบไกด์แพทช่วยเหลือได้นะคะถ้าใครที่เดินทางมาสุรินทร์ไม่ได้จะช่วยเหลือได้แบบนี้นะจ๊ะแล้วก็นี่จะเป็นผ้าถุงสำเร็จ ที่ตัดแล้วเอาลายหลวมลายมาแต่ว่าเป็นเอวเฉพาะตัวนี้ก็จะเป็นสำเร็จแต่ว่ามีมีการใส่แบบ ผ้าถุงป้ายก็คือเอาผ้ายกดอกมาทอเอ้ยไม่ใช่เอาผ้ายกดอกมาตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จแล้วก็มีหน้านางเจแบบนี้ นี่นะคะ มีหน้านางแล้วก็มีคลุยแบบนี้วันนี้พูดผิดพูดถูกไปวิ่งมานะคะหกกิโลหมดแรงเลยบรรยายถูกบรรยายผิดหมดเลยนะคะผืนนี้เอ้ยไม่ใช่ผืนนี้วันนี้บรรยายผิดหมดเลยอ่ะไปวิ่งมาหกกิโลหมดแรงอ่ะก็เลยบรรยายผิดหมดเลยค่ะ นะคะ ตัวนี้จะเป็นเอาผ้าไหมเอ่ออันไหนอะไรเนาะทอยกดอกลายเม็ดพริกไทยผสมกับลูกแก้วสองผืนมาตัดรวมกันเป็นแสกหนึ่งตัว นะคะปกติจะทำไม่ได้แต่ว่านี่ผ้าไหมแม่ค้าเขาสามารถทำได้เพราะฉะนั้นสนใจตัวนี้จะจะวัดเป็นอะไรคะเป็นอกเหรอคะพี่แม่ค้าจ๋า จะวัดเป็นอกหรือทำไงเขาจะใส่ได้คะพี่เป็นเอกเป็น เอ็ม หรือเป็นอะไรคะ ตัวนี้จะเป็น เอ็ม หรือเป็นอะไรคะ ตอนนี้แม่ค้าขายอยู่นะคะเราก็ไม่ได้รับการตอบรับจากการถามไถ่ไป <laughs> อุ้ยพี่พี่พี่ใส่สวยอ่ะ พี่ใส่สวยอ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสำเร็จนะคะ แต่มันจะเป็นเป็น คนที่ใส่ได้ต้องเป็นอกเท่าไหร่เอวเท่าไหร่ <laughs> นี่ค่ะมันเลือกยากมันต้องมาดูเองนะคะแบบเนี้ยซื้อไม่ได้ถ้าออนไลน์คุณผู้ชมค่ะมันต้องมาดูเอง ตัวนี้จะเป็นอกสามสิบแปดนะคะสีออกเหลือง นะคะอกสามสิบแปด มีแบบนี้นะคะ แบบนี้ แบบนี้จะเป็นอะไรอ่ะ เป็นสูตรแล้วตัดเอาผ้าไหมโฮลสีเทามาตัด นะคะอัดกาวสวยมาก อ่า
มีสองราคาถ้าเป็นผ้าพื้นอย่างนั้นก็อยู่ที่พันสอง
นี่นะคะนี่ก็นำนำผ้าไหมยกดอกสีสีสีนี้มาตัดสำเร็จพร้อมให้คุณผู้ชมใส่เลยเป็นเอเออ่าเบอร์ เบอร์อะไรเนี่ย เบอร์สามสิบแปดนะคะ สำหรับสีเขียวทอยกดอกลายลูกแก้ว แบบนี้นะคะ ตอนนี้แม่ค้าขายของอยู่เราจะไม่รบกวนนะคะให้คุณผู้ชมเห็นว่าถ้าสนใจ ถ้าคนสุรินทร์ก็เดินทางมาเองเพราะเป็นอยู่อยู่ร้านแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่ร้านแรกแบบนี้นะคะ อยู่ร้านแรก แล้วก็นี่จะเป็นผ้าผ้าเปลือกไหมเปลือกนอกนะคะที่ตัดสำเร็จตั้งแต่อกสามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด นะคะแบบนี้ นะคะก็มาดูกันเอง อ่ะนะคะ แล้วก็มาดูร้านพี่สีนวล พี่สีนวลชวนชื่นผ้าไหมพี่สีนวลจะเป็นผ้าไหมพรีเมียมที่ทอสวยมากจากอำเภอตาอองเอ้ยตำบลตาออง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะเป็นผ้าไหม ลายโฮนะคะมีหน้านาง แล้วก็ นี่ค่ะเป็นลายใบไม้ มีหน้านางชายคุยเม็ดพริกไทย นี่คือผ้าไหมพรีเมียมของพี่ ผู้ใหญ่ศรีนวลนะคะถ้าสนใจแกแพทมีเบอร์โทรค่ะจะถามถ่ายให้ได้นี่คือเป็นการพาเที่ยวถ้ามาได้ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์เมื่อกี้แฟนคลับโทรมาจากกรุงเทพนะคะเป็นคนสุรินทร์มาเยี่ยมบ้านพาเพื่อนจากเชียงใหม่มาซื้อก็มาเหมาไปหลายเจ้าพอดีไกด์แพทยังไม่มาตลาดไกด์แพทติดภารกิจไปวิ่งมาหกกิโลหอบแฮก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 เลยคุณผู้ชมจ๋าหมดแรงหกกิโลนะคะก็เลยมาเที่ยวบรรยากาศตอนที่พอจะมีแรงนะคะนี่คือผ้าไหมที่เป็นสมปักปูมสี่เมตรขึ้นไปนะคะนี่คือผ้าไหมของพี่ศรีนวลเขากำลังคุยกับลูกค้าก็เลยยังไม่คุยด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาร้านนี้นะคะ ร้านนี้ ร้านนี้ ร้านนี้คุณยายสาวสวัสดีค่ะ คุณยายสาวกินอะไรอยู่คะ สวัสดีค่ะ
สาวกินข้าวโพด
คุณยายสาวนี่สีธรรมชาติใช่ไหม
เจ้า
เป็นลายอะไรคุณยายสาว
และโหดปลอ
โฮมปรอ
จ้า
ย้อมสีธรรมชาติจากคลั่งจากกันเคเนาะ
จ้า
แล้วก็มีเปลือกประดู่ไหม
ปะโหด
ประโหดเออประโหดเนาะ
ปะโหด
ตัวนี้เป็นอ่านุ่งอ่าทอสามตะกอ
สามตะกอนเรียบ
สามตะกอเรียบเนาะ อ่าผืนนี้กี่เมตร
สองเมตร
สองเมตรผืนนี้เท่าไหร่เนี่ย
สามพัน ห้า
สามพันห้า แล้วผืนนี้ลายอะไร
จ้า ราคาเท่ากันอันนี้ลาย
ผืนนี้ลายอะไร
ลาย ดาวประกายฟ้า
ดาวประกายฟ้าสีธรรมชาติย้อมจากคลั่งเนาะ
จ้าโยมจากคลั่ง
อ่า สวยสีธรรมชาติ สีธรรมชาติก็อย่างที่บอกค่ะ ว่า
ดาวประกายฟ้า
มันไม่ได้ทอง่าย ไม่ได้มัดหมี่ง่าย แล้วก็ย้อมสียาก เพราะฉะนั้นคุณค่าของเขาก็คือ สามพันห้าร้อย อัพนะคะ
จ้า
อันนี้จะเป็นสีจากอะไรคะคุณยาย
บะโหด
ประโหดเนาะ ประโหดจะได้สีเหลืองเนาะ
จ้า บะโหดได้สีเหลือง
แล้วย้อม
ทับขี
อ๋อ เป็นอ่ารอทอเหยียบเหาะด้วยเนาะ
จ้าอันนี้ไหมบ้านทุ่งยืน
นี่ค่ะ ไหม อันนี้เป็นไหมบ้านท่าพุ่งทั้งยืน
จ้า
อ๋อ ถึงว่ามีขี้ไหมให้เห็นเนาะ
จ้า
เป็นลายอ่าเอสโบราเอสใหม่
เจ็ดใหม่
เอสใหม่ที่เป็นลายลายขิดนารีรัตน์นะคะเนาะ
นารีรัตน์
นี่ลายขิดนารีรัตน์นะคะ สีธรรมชาติ แล้วผืนนี้ล่ะคะ
อันนั้น
ผืนนี้ลายอะไรคุณยาย น้องแพทดูก่อน
เออ
ผืนอะไรนี่
ลายลายอะไรเนาะลาย
อู้ลายเยอะแยะ ทอ ทอไอเหยียบเหาะด้วยเนาะ สวยน่ะ ย้อมจากคลั่ง แล้วก็มีประโหดนะยายเนาะ สวย สีธรรมชาติไม่มีหน้านางเนาะ สองเมตรเนาะ อันนี้ก็สีธรรมชาติไหม
ลามจ้ะ
ตัวนี้คลามใช่ไหม
โหเหยียบหอ
เหยียบเหาะสวย คุณผู้ชมคะ สงสัยเหยียบเหาะไหม เหยียบเหาะจะเป็นแบบนี้ มีลายท้องผ้าเล็กๆ สี่เหลี่ยมน้อยๆ นี่นะคะ สวยมากสำหรับผืนนี้นะคะ สุดยอด ผืนนี้ก็ลายอะไรคะคุณยาย ทอเหยียบเหาะอีก
หอเหยียบหออันนี้ไหมบ้านทุ่งยืน
ไหมบ้านทุ่งยืน ไหมบ้านทุ่งยืนนะคะถ้าสนใจอยากได้ต้อง
ปากกาครอบปากกาอะไรปากกาครอบ
บอกว่าไกด์แพทจะช่วยเหลือได้ ถ้าคุณผู้ชมสนใจ ไกด์แพทมีเบอร์คุณยายนะคะ แต่ถ้าตอนนี้ไกด์แพทพาเที่ยวเฉยๆ กว่าคุณผู้ชมจะจบคลิป ดูคลิปอาจจะไม่ใช่วันนี้ก็ได้นะคะ แต่นี่มาถ่ายทำให้ดูบรรยากาศ ราคาก็ สามพัน อัพนะคะ สามพันห้าร้อย อัพ สำหรับสีธรรมชาติ เป็นงานฝีมือ มัดหมี่ด้วยมือ ทอด้วยมือ ย้อมสีธรรมชาติกว่าจะได้ ไม่ง่ายสำหรับแต่ละผืนแต่ละลายนะคุณยายเนาะ อันนี้นาคน้อยล้อมล้อมเพชรใช่ไหมยาย นี่แมนบอ นี่ลายอะไรอ่ะ นี่ก็ ทอ ทอด้วยอะไรเนาะนี่นี่
เหยียบหอ
ยอเดียบเหาะเนาะ อืม นี่ทอเหยียบเหาะ สวยสวยสวย สวยสวยมาก สวยทุกผืนเลยแหละ นะคะ ร้านนี้พรีเมียมค่ะ สีธรรมชาติ สวยทั้งหมดเลย นี่ทอเหยียบเหาะ ทอเหยียบเหาะก็คือเป็นการทอวนเนาะ เหยียบเหยียบสิบครั้งแล้ววนกลับไปอีกครั้งหนึ่ง มันก็เลยเหมือนเหยียบเหาะ จริงๆมันก็คือเป็นการ ทอที่ใช้สมาธิชั้นสูง จึงสวยกว่าสามตะกอทั่วไปนะคุณยายใช่ไหมคะ น้องแพทเคยจำได้ไปดูเขาทออยู่เขาบอกว่าต้องใช้สมาธิมากเลยในการทอเหยียบเหาะ นะคะ ก็เหยียบโคมนั่นแหละค่ะ จะมีลวดลายบนท้องผ้า เหยียบสิบครั้งแล้วก็วนมาอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นหน้าลายน้ำไหลเนาะ อันนี้จะเป็นอะไรคะ อันนี้อะไร อันนี้ก็เหยียบเหาะนะคะ เป็นคลามเนาะคลาม
ตาม
คลามเห็นไหมสวยๆพาชมแบบละเอียดเลยเพราะวันนี้แดดไม่ร้อนนะคะแดดไปแล้วตัวนี้จะเป็นลายน้ำไหลแต่เป็นสีธรรมชาติย้อมคลามใช่ไหม
ยอมคลามมาโคลน
คลามกับโคลนหมักโคลนแล้วก็มีประเอ่อ คลั่งเล็กน้อยใช่ไหมเอ่ย นี่ค่ะไกด์แพทเพิ่งรู้ว่าเอ้ยเพิ่งได้ได้เรียนรู้ว่าผ้าไหมสีธรรมชาติจะมีแม่สีอยู่คือคลามคลั่งเนาะ คลามคลั่ง
คลามคลั่งขี
เข อ่าหรือว่าประหูด เนี่ยค่ะเป็นแม่สีแล้วก็เอาไปผสมหมักกันปิดมัดย้อมมันก็จะเป็นสีออกมาเนาะ แล้วแต่ค่ะเห็นไหมคะว่าสวยงามของคุณยายนะคะสนใจผืนไหน ทักทายได้แต่ว่าอาจจะมาชมคลิปนี้วันไหนไม่รู้ไกด์แพทก็จะถามคุณยายให้ถ้าคนที่มาไม่ได้ไกด์แพทจะช่วยเหลือได้นะคะขอบคุณคุณยายนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาทางนี้นะคะ วันนี้แดดไม่ร้อนคุณยายจะมีเสน่ห์ตรงที่ว่าผ้าไหมคุณยายเนี่ยจะทอย้อมมะเกลือ มะเกลือคือสีธรรมชาติค่ะ คุณผู้ชมสนใจก็ทักทายได้ถ้ามาได้ก็ยินดีต้อนรับแล้วก็แบบนี้จะเป็นการปักแซวมือนะคุณยายเนาะ
จ้า
ฝีมือของคุณยายที่อยู่อำเภอศรีขอรภูมิสวยงามแบบนี้ค่ะ ต้องเป็นคนชอบจริงๆนะคุณยายเนาะของแบบนี้เขาบอกว่า ผ้าไหมมีเจ้าของแล้วแต่ความชอบแล้วแต่คน อยากได้เพราะว่างานปักแซวปักแบบเนี้ยมันใช้มือใช้เวลาถูกไหมคะเนาะแม่นบอกคะเนาะอ่าเพราะฉะนั้นมันมีมันมีค่าแรงกับค่าใจ <laughs> ค่าใจด้วยนะ <laughs> มีค่าใจนะคะนี่เห็นไหมคะเนี่ย งามบองามบอกดถูกใจให้แน่ค่ะเด้อ เห็นไหมคะนี่ค่ะเขาเรียกว่าปักอะไรข้างล่างนะ
ปักเซลล์มือ
ปักตีนเส้นเนาะปัก ปักอะไรปักแซวตีนตีนสิ้นเนาะ
ตีนเส้น
อ่าใช้คำว่าปักแซวตีนสิ้นสำหรับบางคนที่ชอบแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ผ้าไหมสีธรรมชาติแบบนี้อีก ก็จะบอกคุณยายว่าคุณยายเดินไปหาน้องแพทตอนโน้นหน่อยค่ะ
จ้า
แล้วแล้วไล่มาหาน้องแพทจะให้คุณผู้ชมชม
อันนี้ผ้าขีด
ร้านคุณยาย อ่าผ้าขิดนะนี่ค่ะ
ชมพ
วันนี้ให้ชมบ้านคุณป้าเสาแบบเต็มๆเลยว่า
ู ชอบพื้นไหน
สวยงามราคามิตรภาพเพราะว่าไม่ได้ง่ายๆนะคะ
ทำ
ทำมือฝีมือ
ฝีมือเอง ชอบพื้นไหนทักมาเลย
ดูก่อนนะคะ เอ ออายกตัวอย่างผืนผืนนี้อ่ะดูซิผืนนี้เขาเรียกว่าทำจากอะไรคะ
อยากคิด
ขิดเนาะขิดขิดนี่ไม่ง่ายใช่ไหม
ไม่ง่าย
วิธีการทำขิดทำอะไรบ้างอธิบายคร่าวๆ
อ๋ออธิบายขิดนะเป็นขิดไม้งัดขึ้นสอดแล้วก็เอาออก
ค่ะ นะ
ขิดใหม่อีก
อืม
คิดไม้
อืมไม่ง่าย
ไม่ง่าย
ไม่ง่ายกว่าจะได้เพราะฉะนั้นมูลค่าผืนหนึ่งก็หลัก ห้าหกพันหรือหรือหนึ่งหมื่นอัพถูกไหมคะแล้วแต่กระบวนการทอแล้วแต่ผืนเนาะ
จ้า จ้า จ้า
ค่ะนี่ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
จ้า
นี่ก็เป็นการทอ
ตีนจก
ทออันนี้แบบแบบผืนนี้แบบตีนจกใช่ไหมคะ
จ้าอันนี้ลายยกดอกโทตีนจก
ทอตีนจกสวยมาก
จ้า อันนี้แม่ตะซีนี่เองแต่
อ่า
อันนี้พันสอง
อันนี้สีสีดำมะเกลือหรือว่าสีดำ
อันสีดำมะเกลือแม่โยมมะเกลือโยมจน
อ๋อ แม่ยอมมะเกลือตลอดนะ
ต้นเออโยมมะเกลือมะเกลือนู้นไปเอาจากรัตนะ
แล้ว อ๋อสีธรรมชาติทั้งหมดนี่คือสีธรรมชาติหมดไม่ใช่เคมี
อันนี้เป็นขีด ธรรมชาติหมด ไม่ใช่เคมีแม่สาวโยมไม่ใช่ง่าย
กว่าจะได้มะเกลือนี่ไม่ใช่ง่าย โอเคค่ะดูเลยนะคะขอบคุณนะคะเชิญดูเลยนะคะ
จ้า
ค่ะเดี๋ยวเราไม่รบกวนถ้าคุณยายกำลังขายของนะแพทย์ก็จะเดินออกมาให้ให้คุณยายได้เห็นนะคะ
อันนี้ขีดเป็ด
ให้คุณยายได้ดูนะคะว่าผ้าไหมของคุณยายเนี่ยเป็นผ้าไหมที่ทอด้วยคุณภาพ ไม่ง่ายที่จะได้มาแต่ละผืนนะคะเป็นการพาเที่ยวคุณผู้ชมจะได้ รู้ว่าบรรยากาศนะคะมีกระจกให้ดู จ้าเอ นี่ไกด์แพทนะคะไปวิ่งมาเมื่อเช้า นะคะนี่คือบรรยากาศของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะในคลิปที่หนึ่งนี้พาเที่ยว ร้านเยอะแยะมากมายต่อรองกันนั่งคุยกันแบบนี้เลยนะคะเนี่ย นั่งคุยกันแบบนี้ แบบนี้แบบนี้ แบบนี้นะคะ ตอนนี้เวลาประมาณสักเที่ยงคนก็ยังมาซื้อเพราะว่า แม่ค้าไม่รีบกลับนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณตา อันนี้คุณตาคุณยายมานะคะมีเสื้อแบบคุณตาขายเป็นไซส์เบอร์ M เบอร์ M เบอร์ L เนาะราคาเบาๆไม่แพงพันต้นๆนะคะเป็นเปลือกไหม ก็มาซื้อกันเองนะคะเพราะว่ามันมันวัดยากนะคะจะได้ง่ายต่อการซื้อขายก็เลยให้ให้มาคุณยายนอนขายใช่ไหมนี่ คุณยายนอนตะขายเจิบเจิบบองเจิบเจิบเจิบเนียงเจิบ ยายง่วงก็จะนอนแล้ว <laughs> เซลเซลเซล นะคะมีคนมาเหมาไปแล้วใช่ไหมคะเนี่ยอ่านี่ค่ะขายของกันอยู่ นี่ค่ะซื้อกันแบบนี้นะคะอ่าเดี๋ยวไกด์แพทพาเที่ยว พาเที่ยว อีกมุมหนึ่งนะคะของตลาดตอนนี้ให้ชมเขาขายของอย่างนี้เราก็จะไม่รบกวนแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะนี่ นี่สื่อสารภาษาท้องถิ่นกัน เยอะแยะมากมาย แบบนี้นะคะคุยกันแบบนี้เราจะไม่รบกวนนะคะ เราจะไม่รบกวน ทางร้านนี้ก็ขายดิบขายดีหยิบเงินหยิบทอง นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ขายดิบขายดี
เป็นไหมบ้านตัวพุ่งนะคะ เป็นไหม
แม่ค้าแม่ค้าใส่รองเท้าให้สูงหน่อยสิ
แม่ค้าไม่ได้ใส่
แม่ค้าแม่ค้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าจุฑารัตน์ผ้าไหม มีคนต่างจังหวัดมาซื้อ แม่ค้าต้องใส่รองเท้านะคะ อยากได้ลายขอเจ้าฟ้าถ้าอยากมาเลือกเอง มาจับมาต้องมีทั้งยกดอกและสีธรรมชาติ แล้วก็สีเคมี เพราะฉะนั้นราคามันจึงต่างกันนะคะ แบบนี้เนาะ นี่เป็นลายเป็นร้านของคุณจุฑารัตน์นะคะ ผ้าไหมร้านนี้เขาจะคัดคุณภาพคัดการทอมาแล้วค่ะ จุฑารัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ นี่สวยงามอลังการละออจะนับจะน้อยจะนายเตรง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 ตกลงจะเล่นลิเกหรือจะบรรยายนะไกด์แพทนี่เนาะ นะคะ เพราะว่าร้านนี้เขาจะเยอะมากๆ เยอะสุดๆดูแล้วก็อิ่มตาอิ่มใจ นะคะเห็นไหม ดูแล้วอิ่มตาอิ่มใจ นะคะ นี่ค่ะ เนาะ นี่เห็นไหม นี่ค่ะ อ่าฉะนั้นมาซื้อกันได้ ในราคาเบาๆจับต้องได้ สื่อสารพูดคุยจับต้องแบบนี้ได้นะคะ อ่าเดี๋ยวไกด์แพทตัดต่อให้ชมเป็นคลิปที่สอง
ตัวนี้เขา
คุณผู้ชมจะได้ดูกันเยอะๆ ดูกันหลายๆมุม นะคะ นี่เป็นผ้าไหมสวยๆจากอำเภอชุมพลบุรีกำลังนับเงินนับทอง สวัสดีค่ะกำลังนับเงินนับทอง
แกขายผักก็เลยนับให้ลูกมาได้
อันนี้สีสีสีลายน้ำไหลไม่ค่อยเห็นเนาะกวายพี่แพทดูหน่อยสิ
อันนี้สี
ไอ้ลายน้ำไหลไม่ค่อยเห็นเลย
ลายน้ำไหลค่ะ
จากชุมพลบอก
ค่ะ
อ
สีตะกอืค่ะ
ม สองตะกอ
สีตะกอค่ะ
อ๋อสีตะกอเหรอ
ค่ะ
อ่าไม่เคยเห็นสีตะกอนะคะ คุณผู้ชม ยกดอกนี่สีตะกอ
ค่ะ
อืม
สีตะกอค่ะ
อ๋อมันแพงตรงสีตะกอนะคะ คุณผู้ชมผ้าไหมนี้นะคะ ดูค่ะ สีตะกอก็สามารถมีลวดลายแบบลูกแก้วได้เนาะ
ค่ะ
ถึงแม้จะเป็นลายน้ำไหลเอาผสมกัน แต่ว่าผ้าไหมผืนนี้ก็หลักสามพันค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ อ่า ถ้าอยากได้จริงๆค่อยทักมาไกด์แพทย์จะช่วยเหลือได้นะคะทีนี้มาดูผ้าไหมของน้อง น้อง น้องอะไรวะลืมชื่อ น้องเอี้ยง น้องเอี้ยงให้ดูเสน่ห์ของผ้าไหมแบบนี้สิ บางคนบอกว่า ยกยกอะไรนะเออก้นหอย
ก้นหอยกับลีลาวดีค่ะ
นี่แหละลีลาวดีกีตะกอ
อันนี้ลีลาวดี
ลีลาวดีกีตะกอ
ลีลาวดีสี่ตะกอสามสิบยกหรือสามสิบรอบค่ะถ้าก้นหอยเป็นยี่สิบแปด
ถ้าคุณผู้ชม อ่ะ อ่ะ ดูสิอธิบายว่ามูลค่าผ้าไหมมันสูง กับการอธิบายมันเป็นยังไงคะ
อันนี้เป็นลายรวมดาวหรือน้ำไหลของ
อ่ะรวมดาวน้ำไหล
ลีลาวดีค่ะเขาเรียกลีลาวดีลอยน้ำ
เออเออ
เป็นผ้าทอสี่ตะกอสามสิบยกเรียกง่ายๆเรียกง่ายๆคือสามสิบรอบค่ะ
สามสิบยก สามสิบรอบ
ถึงจะออกดอก
ถึงจะออกดอก เพราะฉะนั้นจึงไม่ง่าย
ค่ะ
เนาะ
ใช้ไม้เจ็ดขีดในการทอ
ใช้ไหมเจ็ดขีด
ทางพุ่ง
ทางพุ่ง
ไม่รวมทางเครือนะคะ
บอก แล้วผืนนี้เท่าไหร่ล่ะท่านี้ โอ้สุดยอด
ห้าพันถึงหกพันค่ะแล้วแต่ความสามารถของเราขายได้
อ่าเพราะฉะนั้น แล้วแต่ความสามารถ ห้าพัน หกพัน แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมอยากได้ไกด์แพทจะต่อรอง
ค่ะ
กับแม่ค้าน้องสาวสุดสวยของได้เขาก็พร้อมอยากขายเพราะฉะนั้นต้องเห็นคุณค่าความยากง่ายแล้วจะเข้าใจว่าทำไมมันมูลค่าเท่านี้เนาะน้องเอียงเนาะ
ค่ะ
อ่าแล้วต่อไปที่ใกล้เคียงกัน
ก็คือก้นหอยค่ะ
ก้นหอยใช่ไหม อ่ะให้คุณผู้ชมรู้จักมากที่สุดคลิปนี้ให้คุณผู้ชมรู้จักผ้าไหมดีกว่าเนาะและคุณผู้ชมจะได้เข้าใจและถ้าอยากได้ถามถ่ายมาไกด์แพทจะประชาสัมพันธ์เป็นคนกลางให้ตัวนี้จะเป็น
อันนี้เรียกก้นหอยนะคะ
ค่ะ
ก้นหอยความพิเศษของเขาคือนุ่งได้สองฝั่งไม่เหมือนลีลาวดีนะคะ
เออ
อันนี้เป็นลายอีกด้านหนึ่ง
อ่าตัวนี้กี่ตะกอ
ลายอีกด้านหนึ่งสี่ตะกอยี่สิบแปดยก
สี่ตะกอ
ยี่สิบแปดรอบ
ยี่สิบแปดยกความยากของเขาคือยี่สิบแปดยกจึงจะขึ้นลายมาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ถึงจะออกดอก
ถึงจะออกดอกมาเป็นแบบนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นความยากราคาก็ต้องตามความยากใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผืนนี้ก็เหมือนกัน ห้าพัน อัพเหมือนกันใช่ไหม
จะถูกกว่า
อ๋อถูกกว่า สี่ห้าพัน
ลีลาวดี
แต่ตัวนี้ ห้าพัน อัพ
ค่ะ
แต่ว่าต่อรองกันได้อยู่ที่ว่าความพอใจถ้าพอใจคุยกันได้ความสวยก็จึงต่างกันเนาะ
ค่ะ
อ่ามีตัวไหนแตกต่างจากสองผืนนี้ไหมลูก
ตอนนี้
อันนี้ต่างไหม
เป็นลายก้นหอย
อันนี้เหมือนกัน
ค่ะ
อ่าแต่ว่าสีนี้สวย
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวอุคุณผู้ชมอ่าคุณผู้ชมดูอีกผืนสุดท้ายว่าความชอบของคนเราก็ไม่เหมือนกันอีกใช่ไหมคะเพราะว่าสีมันไม่เหมือนกัน
ถ้าผ้ายกปกติเขาจะมีดอกแค่ฝั่งเดียวค่ะ
อืมอืม
อีกฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นพื้นเรียบนะคะแต่ก้นหอยเขาจะ
อืม สองฝั่ง
สองฝั่ง
อืมมันจึงมีเสน่ห์และก็ไม่ง่ายที่จะทำใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จึงยอมรับว่าถ้าซื้อก็คือถูกใจส่วนใหญ่คุณผู้ชมที่ซื้อไปเอาไปทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ เป็นผ้านุ่ง
เขาเขานุ่งสดหรือว่าทำอะไรหรือตัดสำเร็จ
แล้วแต่คนชอบเด็กค่ะ คนสหรัฐเมื่อกี้มาเหมา
อืม
เมื่อเช้า แกเอาแกว่าแกเอาไปเป็นผ้าห่ม
อ๋อคนมาจากอเมริกาใช่ไหม
ค่ะ
เดินทางมาเที่ยวสุรินทร์ใช่ไหม
ค่ะ
มากับเพื่อนบอก
ไกด์เชียงใหม่พามา
ไกด์เชียงใหม่พามาบอกอ๋อสุดยอดแล้วเขามาเที่ยวได้ยังไงเขารู้ว่ามีตลาดบอก
ค่ะ เขารู้ว่ามีตลาดแต่บังเอิญเขามาเจอผ้าร้านเราเขาชอบเขาเหมาเลย
มีมี อ่าโอเคดีมากดีมากมาเหมาไปเลยก็เป็นบุญของน้องไปเนาะ
จ้ะถือว่าโชคดีแต่เขาเลือก
อ่ะ เราก็ถือว่าคนเห็นคุณค่านะคะคนเห็นคุณค่าของมูลค่าของการทอผ้าไหมคุณผู้ชมจะรู้ว่าผ้าไหมผ้าไหมที่ตลาดเนี่ยแม่ค้าขายได้กำไรผืนละไม่กี่ตังค์เองแต่ถ้าคนไหนเห็นคุณค่าให้คุณค่าเข้าไปเขาก็จะมีกำลังใจแล้วก็นำลายยากๆมานำเสนอแล้วก็ส่งมาให้คุณผู้ชมที่ตลาดได้ชมบ่อยๆเพราะฉะนั้นผ้าไหมทุกผืนมีคุณค่ามีที่มาด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ เป็นผ้ากลุ่มค่ะไม่ใช่
อ่าเป็นผ้ากลุ่มและมีที่มา
ไม่ใช่ผ้าเป็นรายเดียว
น้องเขาเอามาจากในกลุ่มเพราะฉะนั้นถ้าขายได้เขาก็จะมีกำลังใจแล้วก็กลับไปทอใหม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ผืนนี้ก็จะเป็นลายก้นหอย
ก้นหอย
ทอเป็นลักษณะตรงกลางนี่คืออะไรคะ
มี
นพเก้าไหม
ค่ะ
อ่าผืนนี้สวยมากเลยคุณผู้ชมนะคะ
ดอกสีเขียว
อ่ายกยกขึ้นถึงสูงเห็นความเงางามเอียงจับสองข้างแล้วยกขึ้นคุณผู้ชมดูค่ะว่ามันสวยค่ะค้างไว้เลยคุณผู้ชมมันสวยค่ะเพราะฉะนั้นคนที่เห็นคุณค่าแล้วมาเที่ยวเขาก็จะซื้อไป นุ่งสดนึ่งไปตัดสำเร็จอะไรได้หมดหรือว่าเป็นผ้าคลุมไหล่ได้หมดนะคะนี่คือเป็นผ้าไหมพรีเมียมไม่ง่ายน้องเขาเล่าให้ฟังแล้วไม่ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นผ้าไหมพวกนี้ไกด์แพทคิดว่าถ้าคุณผู้ชมอยากได้ไม่ยากค่ะทักทายมาน้องน้องแพทมีเบอร์น้องเขาก็ส่งมาให้คุยกันหรือว่าพูดคุยกันได้นะคะขอบคุณแล้วก็ให้ขายดีๆข้างหลังก็จะมีหลายๆลายเนาะอ่าโอเคจากอำเภอชุมพลบุรีนะคะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราจะให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศทั้งหมดนี้ของตลาดเป็นคลิปที่หนึ่งเดี๋ยวพาชมในคลิปที่สองต่อไปเพื่อให้คุณผู้ชมจะได้เห็นบรรยากาศว่าเนี่ยค่ะนั่งขายกันเป็นราคาบ้านๆแล้วก็กินกันแบบบ้านๆถ้าเหนื่อยก็นอน <laughs> นะคะอ่าเดี๋ยวชมกันในคลิปที่สองคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในคลิปบรรยากาศตลาดนัดถ้ามาไม่ได้ไกด์แพทพาเที่ยวแบบนี้แล้วก็ช็อปในช่องถ้ามาได้ก็มาเห็นบรรยากาศแบบนี้มาจับต้องเองเนี่ยจับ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 ละออละออละออเมาไปหมดเลยเอาเงินมาสักล้านหนึ่งเอ้แม่ค้าดีใจแน่นอนขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะบ๊ายบายแฟนคลับหน่อยนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายมาเที่ยวกันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ